ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้มากินข้าวบ้านคุณนายปารีสนะคะ
มา
คุณนายปารีสเราจะตำไม้นั่นสู่กินแครอท
แครอท
ตำแครอท กับไก่อบจ้ามื้อนี้ตำแครอทนะคะ
ตำ อันเบิ่งในไก่อบแซ่บแซ่บฝีมือนะฝีมือเอง
ฝีมือคุณนายปารีสเองจ้ายังอบอยู่ในตู้อยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ อบอยู่ในเครื่องร้อนๆเลยค่ะ คุณนายปารีสโซฝีมือมือนี้ ตำแครอทจ้าบักฮุ่งกับมีจ้าบักฮุ่งน้อย แต่วันนี้อยากกินตำแครอทนะจ้า
เพื่อทุกคนอยากเห็นเนาะ
เห็นบ่ ตำแครอทก็แซ่บคือกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแซ่บแซ่บคือกัน
ใส่สักอันนี้เนาะ
ใส่โลดเพราะว่าตำแครอทท่านต้องใส่น้ำตาลจังแซ่บ ตำแครอทบ่ใส่น้ำตาลมันบ่แซ่บแครอทมันก็หวานอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องตัดน้ำตาล
แต่ต้อง แต่ว่า ต้องใส่ผงชูรสนำเนาะ
ใส่แล้วเนาะ สิไปขาดได้จังใดผงนัววันนี้นะคุณนายปารีสว่าต้องใส่ผงชูรสน้ำปาดแนวขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่แค่น่ะ
เออใส่อีกอยู่บ่
ปาดจะแม่นใส่อันผงชูรสอันนั้นขี้ทีเนาะ
ที่ยานเบิร์ด
ย่านเบิดคักเนาะ โอ้ยเขาบอกใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคุณนายปารีสเหยาะลงคือแท้คือว่า เงือดไหล ใส่ผงชูรสขี้ที
ใส่น้ำปลาแดกอย่างใส่เบิร์ดนี่แหละเนาะ
เออใส่ลองเบิ่งเบิดเด้ออย่าให้มันเค็มก็พอล่ะ
บ่มีเค็มดอกกันระดับนี้นั่นน่ะ
นี่จ้ะ
เอามือนี่ละ
นี่จ้ะลงไปเลยมือโหลดจังแซ่บ ล้างดีแล้วก็พอ
ล้างแล้ว
เอา
เด้เสร็จละไก่
ไก่ติงตกใจเบิดจ้ะเสียงไก่ติง
ไก่เสร็จละไก่อัน
ใส่บักนาวแล้วบ่
เรียบร้อย เด้
สมัยมาอยู่ฝรั่งใหม่ๆก็กินแต่ตำแครอทนี่ล่ะแซ่บแซ่บ ตำแครอทอันกับ ทอดไก่
ทอดไก่น้ำปลาเนาะแค่เกลืออย่างเนาะ
เออ ขาดบ่ได้
ปีกไก่เนาะ
แม่น สมัยนี้โอ้ย เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยละตำแครอทนี่บ่ค่อยได้กิน ขาดบักฮุงอีหลีจังสิคืนมาเบิงมันตำแครอทนะ
<laughs> ลืมมัน
ลืมมันนะ
บอกแล้วได้ไหมลืมหนาเนาะ
เห็นไม่มักหนาลืมสู้ผู้เก่าหลังสันดอก
ซิมบ่นี่
ติดเราไปเดือกโอ้เราไปสวยเราไม่เคยไปเศร้าคือเฮานี่จ้าเมนูแม็กซี่
มักจ้ามือสวย
ไก่อบคุณนายปารีสจ้าเป็นตาแซ่บ คักคุณนะ
ไก่อบเฟือง
ไอ้ตำแครอทของเราไก่อบ คุณนายปารีสเสิร์ฟอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ เสิร์ฟคนละจาน
ไป
เอลิกจัดการก้อนมูละจ้ะ
โอ้ลืมบอกแล้ว
นั่ง
สบายเอลิก
ไป
Bien.
เดี๋ยวตักเขา
Bon appétit
Merci.
มาเอาเข่ามาสิเออเนี่ยกลัวเข่ากูกันเพราะมันเข่าเย็น
เอลิกเรากินนั่นไก่กับ pomme de terre ไก่ poulet rôti กับ pomme de terre เรา นี่จ้ะเห็นบ่
Pas manger pommes de terre.
Manger avec baby.
<laughs> เปิดแล้วด้วยนะมานั่งโลด มาได้จ้ามากินข้าวด้วยกันวันนี้กินข้าวบ้านคุณนายปารีสจ้า บ่มีมุมตั้งได้จะตั้งคุณล่ะ
มันที่บ่ย้อนแสงบ่
ย้อนแสงอยู่กับยามันเถอะมันนั่น
อีเดทางพี่เดบ่มีบ่
บ่ได้มันตั้งบ่ได้ตรงนี้
ซิมก่อนนะ
เออตอนแม่
ลืมโลด
มัน ซามาหลัง
ได้สูตรไปอบให้ตัวนี้กินทุกมื้อหลายมันจนเบื่อละติเดี๋ยวนี้
อบแดด
อบบางทีล่ะตะกี้บ่อบให้เรากิน มีแต่ไปซื้อให้ตัวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาเห็นคุณนายปารีสอบไปอบจนว่าอัน
แล้วมาแซ่บบ่ล่ะ
จนเอียละไอ้นี่น่ะ
อบว่ามันอบเกือบทุกมื้อ
อบเกือบทุกมื้อใส่ pomme de terre ใส่ แครอทน้อยจนเอียละตัวนี้
อืม
นักชื่อ
เอาเลยสิ
โอ้ยอีเล็ก บ่ทวานั่น ไปช้อปปิ้งหั่น บ่มีเมื่อย
คุณนายปารีสเราไปแต่ยามบ่ายเป็ดเราไม่ได้ไปเศร้าคือเฮาพวกหนูละตื่นละไปโลด
โอ้ย อันนี้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยคือว่าไปนี่บ่มีว่าสิได้ไป
มื้อนั้น
ไป
นั่นเด้
บ่าย
แต่เช้าคนมันบ่หลาย
มื้อนั้นบ่ายเท่าไหร่เราก็ยังไป
ไป ไปบ่ายคนมันหลายเต็ม
บ่ายสองบ่ายสามคุณมื้อนั้น
เออ
มื้อที่ชวนเฮาไป เน็ตน้ำปลา
ที่ว่าเป็นหยังควรไปนี่เด้กินข้าวแล้วกินหยังเรียบร้อยทุกอย่างบ่ต้องโปเสียเวลาไง
พวกหนูไปกินแมคโดคุณโลด
บ่
ไปกินแต่แมคโด
ไปกินหยังหามันเปลืองเงินเอาเก็บเงินไปซื้อ
อืม
ไปบ่ายวันนี้ไปยืน
สั่งต่อคิว
ต่อคิวอยู่หั่นบ่ย
บอยได้อยู่ดอก
แม่นอยู่ได้อยู่มันโดน
23h pour cette paillote de
แม่นอยู่ผมมักย่าง
au lieu de 2h du matin.
On essaie de s'adapter en avançant le service à 18h30. On a des
อันนี้บ่ได้มักย่างปานนั้น
programmés. Donc
หนึ่งน้ำไปแล้ว
il faut que je réorganise
นัวอยู่
concerts arrivent plus tôt.
เนาะ
Ça va tout changer quoi, au niveau de ce que ça donne comme douceur de l'endroit.
นัวกว่านี้พินนะ
Cette nouvelle mesure annoncée hier par le préfet n'est pas un couvre-feu. Les restaurants et bars doivent fermer entre 23h et 6h du matin, et ce jusqu'au 2 août, date possible de l'arrivée du pass sanitaire. Mais les vacanciers, eux, pourront toujours circuler librement.
ไก่แซ่บบ่สิน
On ne comprend pas trop.
แซ่บ
La fermeture à 23h, je ne pense pas qu'elle empêche les jeunes de se réunir, ne serait-ce que sur la plage, et partager leurs bouteilles et faire la fête, musique à fond, autour du club de plage.
นัว อยู่
โอ้เห็นหมกตัวนี้มัน
Pour les bars aussi, c'est un coup de massue.
ใส่ นัวบ่ล่ะ
Ce gérant a passé les mois de fermeture à rénover son établissement.
ปรุงของเฮานี่แหละ ใส่ซอสใส่อี หยังเฮานี่
On a beaucoup de personnel à gérer,
อันนี้บ่ได้ใส่ซอสหรอกนะ
à payer, etc.
หนูใส่ ซอสหนูใส่
Les charges qui vont avec, et ben, on va pas faire les chiffres, sinon du coup ça va être la catastrophe.
ซอสอัน รสดี ใส่ไอ้
อื ม
น้ำมันหอยใส่หยังของเฮา
La saison est pleinement lancée à Barcarès. Les touristes vont eux aussi devoir s'adapter.
Les vacances, c'est fait pour ça, je pense, c'est de ne pas avoir d'horaire.
เพราะว่าเฮาน่ะ เราซื้อมาเฮ็ดเองเฮาล้าง
Si on veut aller au restaurant à 21h, on va à 21h.
สะอาดล้างหันล้างนี่แม่นบ่ล่ะ
Si on veut aller là, on va être pressé.
อบจั่งซี้มันก็เข้าสุกเข้าใน
On va venir au restaurant,
ดี
mais avant 23h, on va vite avoir fini de manger et partir parce qu'ils vont devoir fermer.
อื ม แล้วเอาอัน หัวหอมอ่ะ ยัดเข้า ตรงข้างในมันเพราะน้ำมันสิหวาน
Pour le préfet des Pyrénées-Orientales, les bars et restaurants sont propices au rapprochement et donc aux contaminations. Cette restauratrice est en colère.
ตัวนี้มัน มักแบบนี้
On reste les gestes barrières. Les gens mettent les masques,
นิโก้หั่นกินอยู่หั่นบ่เคยกินกับข้าวเด้
On a mis des QR codes
กินแต่เล่นนิโก้บ่เคยกินกับข้าว
Comment dire, les cartes de main en main. Qu'est-ce qu'il faut qu'on fasse? On sait plus.
Quant aux discothèques, le pass
ฝรั่งกับฝรั่งโพด
โอ้
sanitaire s'applique déjà.
หยัง
นี่ เคี
Elles pourront
ว่า
ยไก่มันกระเด็น
rester ouvertes
กูเลย
jusqu'au week-end.
บ่กินคือความไม่แท้
Une nouvelle restriction pour les Pyrénées-Orientales qui s'ajoute au retour du masque en extérieur et un autre département semble suivre la même voie.
เคลียร์ เคลียร์หลายกระเด็น
En Meurthe-et-Moselle, le masque sera à nouveau obligatoire
เห็นวิธีกินแล้วมา
dans les communes de plus de 5 000 habitants.
โอ้ยอันนั้นก็เอียเอียจนว่า
อย่าเคี่ยวออกแล้วสับมุนๆแล้วก็จิ้มกิน
เอียจน มุน
L'atout majeur pour endiguer la propagation de l'épidémie, c'est le vaccin. Depuis l'allocution d'Emmanuel Macron lundi dernier, les Français
Voilà.
se ruent dans les centres de vaccination. Résultat par endroit, les délais explosent.
เอลิก Ce mon papier, il est où?
Mathilde Maumont, Éric Bernier.
Je sais pas.
Pourquoi? Et là, c'est quoi ça?
C'était déjà là avant, ce matin, je sais plus.
Pour recevoir le précieux sésame.
Tu vois?
เอลิกเอาของเจ้าบอก
En nouveau, là.
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้เรามากินข้าว บ้านคุณนายปารีสนะคะแซ่บๆอร่อยด้วยกันจ้ามื้อนี้กับบ่มีอย่างหลายเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะครับ ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
คนอื่นเขา
ขอบคุณค่ะ